ฮัลโหลสวัสดีกลับมาพบกับ
กล่อง Channel
วันนี้เราก็มาเล่นในเกมจิตรกรพิกเซล เย่เย่ตรงไหนวะ
เย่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 
คือตอนนี้ คนที่เล่นนั่นก็คือกล้อง
กล้องนี่คือตัวละครของข้าพเจ้า
แล้วก็มีนามว่า
กล้วยไข่เรา
มา
กล้วยไข่เรา
ถ้าจะดูเขาว่าเล่นกันเลย
เย่ไปเลย
สติดีหรือเปล่าทุกคน
คือสติดี
สติดีทุกคน
<laughs>
อุ้ยว่าหุ่นยนต์เหรอเนี่ย เฮ้ยสวัสดีเธอเธอชื่ออะไรเหรออ๋อเราชื่อกล้วยไข่เราเฮ้ยเธอชื่ออะไรเหรอฉันชื่อกล้วย <laughs> เหรอไม่บอกไม่รู้
ทำไมชื่อคล้ายกันเลย
เฮ้ยสวัสดีฮีโร่บายแมวอ่ะ สวัสดีแมวที่น่ารัก เฮ้ยสวัสดีกล้วยไข่เรา อะไรเนี่ยว่า ดูมันเขียนมุก ใบหงหน ไห้ว่าอะไรเขียนว่าอะไรวะ เปลี่ยนเธอฮีโร่บายบอก ฮีโร่บายบอก
ตัวละครแต่ละคนดูเหมือนจะโหดนะ
แต่มันก็ไม่นับกับการแต่ของละคร
อ่าไม่อยากว่าหุ่นยนต์กูว่าไม่เป็น เอาเอาดิหุ่นยนต์นะ เอาดิ ทำไม เออแกจีบี้จีบี้กันใช่ไหมเธอสองคนเนี่ยเมายาเมาอย่างยืดเมายางยืดอ๋อ อ๋อหุ่นยนต์ว่ายังไงเนี่ยอ๋อให้เป็นสีเทาก่อน แล้วก็เป็นตัวสี สวัสดีคุณนิก
เห็นเพื่อนนี้ทักตลอดเลยนะครับ ไม่มีเว้น
อะ เอ๊ะทำไมวาดยากจังอ่ะ
หุ่นยนต์เหรอวาดสี่เหลี่ยมไง
เนี่ย กดยากจัง เออนี่แค่นี้พอแล้วก็มีหัว นิ้วอ่ะเฮ้ยหัวเบี้ยว
หัวใหญ่จังเลย
นี่พอ
ดูของคนอื่นสิครับ
เออนายว่าราดิโอชวัตเดเลมอนอะมีปัญหาเหรอนายละวัด แล้วว่าบอลลูนอยู่
นั่นคือหุ่นยนต์ นั่นคือหุ่นยนต์ใช่ไหม
ไม่รู้ เลยครับ
นั่นคือหุ่นยนต์เหรอ
ใช่นี่คือหุ่นยนต์ของเรา
หุ่นยนต์ต้องมีแต่สีเหลืองไม่ใช่เหรือ
เดี๋ยวจะมาแจกฟรีบ่ เพื่อ พูด
ขายพี่สาว
ขายสุด
พูดพี่สาว
อ่าวันนี้คุณครูเราเอามา อ่าเสื้อผ้ามาขายตัวละสามร้อยห้าสิบนะครับ แบรนด์มันคือ รู้ไหมครับ แบรนด์เท่าไหร่
พันเจ็ด
อ้าวทำไมรู้
พวกคุณบอกเมื่อกี้
ว้าว
เสร็จแล้วหุ่นยนต์ของข้าพเจ้า
<laughs> นี่คือหุ่นยนต์หรือตุ๊กตุ่นเนี่ย
หุ่นยนต์ที่น่าหีมาก เฮ้ยมันเล่นโทรศัพท์มันโคตรยากเลยวะ นี่นี่คือหุ่นยนต์
เดี๋ยวนี้คือแขนใช่ไหม
นี่คือปืนถัง ใช่นี่คือแขน
นึก
กูเห็นว่าเป็นก้อนขี้เหรอ
เห็น ไม่เห็นเป็นท่อนสูงอ่ะ
โอ้โห พูดถึงนะกูโอ้โดเรมอน ดู ดูมันวาด ดูมันวาด
เอ้ยหุ่นยนต์โดราเอมอน
โดเรมอน
ดูมันวาดโดเรมอน
ก็มีสิ หุ่นยนต์โดราเอมอนก็มีนะหุ่นยนต์แล้วนะไม่ใช่หุ่นยนต์
เห็นยา
<laughs> ลิ้นพันนิดหน่อย ทำอะไรอ่ะ
ทาสี
เสียเหรอ
สีสีหีมันไงล่ะ
อ้าว
โอ้ตาแดง
หุ่นยนต์ตาแดงเหรอ
เปิดไฟไง
จุดจุดดิ หนึ่ง สองแล้วก็มีปาก
จมูกล่ะ
เงี้ยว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 
โอ้โห
โอ้โหปาก สวัสดีฉันชื่อโดเรมอนโอ้โหโดเรมอนเหรอเนี่ย
กระโดดข้ามฝั่งสิพี่
เรารู้ว่าเป็นตัวของนาย
กระโดดข้ามฝั่งสิพี่
โดเรมอนถือไอติมด้วยนี่
หรอไหน
หรือเปล่า
นี่มาดูโดเรมอนถือไอติม โอ้โหโดเรมอนโอ้โห
ทำไมมัน เดินไปดูของคนอื่นสิ
นาย นายวาดอะไรของนายเนี่ย
เดินดูของคนอื่นได้ไหม
ไม่ไม่ไม่มึงเงียบหน่อยดิอีดอก
อ่าโดนด่างั้นกู
มึงก็เงียบหน่อยดิกูอยากแค่คนเดียว เดี๋ยวแล้วโอ้โหหน้าตา มีเส้นผมขอสามเส้นเนี่ย
อยากกินตูด
มึงเหรอพูดถึงตัวเองนี่นะ
ไม่
เงียบโอ้เส้นผมหนึ่งเส้น
เคียวกุนอ๋อ
อยากดูอะแคทเกม
อ๋อ
<laughs>
เป็นไร
เป็นไรพี่ชาย
ให้ใครดีอ่ะให้คนนี้สวย น้องคนนี้น่ะสวย
อืม
กระเป๋ามายังอ่ะ
เอาหมดเวลาเหรอ ก็เลยทำไม่ทันเหรอ
เท็กซี่คนไทยแล้วให้ผมให้อ่ากล้องให้คนเท็กซี่คนไทยไอ้ตัวนี่ไงกับผมกล้วยไข่โอ้โหหน้าตาเหี้ยมาก ยอม เอาให้โมกดีกว่า เขาว่าเหมือนอะ คนไทยเสือจางไหนคนไทย ไม่ไม่เอาไป กล้วยไข่เราล่ะ
อืม
เอาให้ไหน พอแหลกหรือเปล่า พอให้ก็ดีเอาให้แบบ คนไทยเนาะคนไทยเอาให้คนไทยเอาให้คนไทย ที่แป้งแพ้อุ้ยไม่ใช่ดิ ผมก็แพ้ไปฉะนั้นมั้ง
ให้ยอมให้ยอม
ยอมเฮียเลย
อ้าขี้เกียจใส่ชุดนักเรียน
ต่อไปให้ตัวเองบ้าง
ไม่ได้
นี่ให้แบบคนไทยเอาให้คนไทยเอาให้คนไทย ตึ๊บอ่ะ เฮ้ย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 
อืม ทำไมใครให้แต่โชกุนวะ
เชอกุลบอก กูเป็นเพื่อนกัน เล่นสามคนให้กูทุกคนนะ
โชกุน
อ๋อทำไมกูได้สุดวะ อ๋ออีโช
คุณตีน
ขอไปเลยนะ
ขนมที่ติดกับลายนะ
ขนมที่ติดปลายไม้ ว่าไม่เป็นน่ะ
<laughs> ว้าวสุดยอดขนมที่ติดปลายไม้
ปลาย
ปลายไม้
ก็ทำเหมือนกิ่งไม้หักแล้วก็เอาขนมเค้กลงไปอยู่ข้างล่างไง ไม่งั้นก็วาดต้นไม้ก่อน
นี่คือพี่วาดรูปสุดท้ายแล้วคลิปวันนี้
สี่นาทีเอง
นะ อ่าพี่ไม่อยากวาดเยอะพี่ขี้เกียจจบ พี่ไม่มีเวลาพี่ต้องไปเรียน
มีเวลาตั้งอีกตั้งเยอะ
เงี้ยว
แต่ไม่ของตัวเองด้วยซ้ำ ดูเป็นธรรมชาติมาก
เหมือนเพิ่นวาดได้
ใช่แล้วเขาวาดไม่ได้
<laughs> นี่คือวาดมั่วใช่ไหม
ชนะสองแมตช์
ชนะฮีแมท อย่าอาชวับอย่าอาอ่านชนะหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบแมตช์
เฮ้ย นั่นคือ
นี่คือ
ยี่สิบ พอดี
ดี
สีอะไรเหรอ
ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน
เออ
ทีนี้
ทำเค้กโรดิ
เอาไปเลยไปเลยไป
เค้กโรติดกับไม้
ไปเลยไปไปไป เฮ้ยอย่าเพิ่งดิมันโดนกี่บาทหนึ่งเราต้องซื้อนั่นเลยนะ นี่สามร้อย สามร้อยสี่สิบ เออครบพอดีสามร้อยห้าสิบใช่ไหม
มันจะเหลือตังค์
ยี่สิบค่ะ
สี่สิบ
เอาสามสิบ สามสิบ สามสิบครับ
เท่าไหร่ลูก
กูเปิดยังห้องครับว่าไปซื้อกระเป๋าไหมอ่ะอยากไปซื้อกระเป๋า
ดูตอนเที่ยง
เนาะ
อือไปก็
นี่มานี่วัดอะไรเนี่ย
อืม เค้กโล ทำเป็นแสงเงาด้วยไงเราว่า
โอ้ยไม่มีใครเลย
เค้กโล
มันจะไม่สวยอ่ะวาดไม่สวย
ตอนนี้ไม่ใช่ว่าพี่เป็นคนวาดรูปไม่สวยนะครับ แต่ว่า
สิบสองเหรียญมีแค่เหรียญเดียว
ไม่มี
เพราะมีเหรียญเดียว
เอออย่างนี้ก็ได้ เออแต่นักก็วาดพื้น
โอ้โหเหมือนมันเหมือนอะไรวะ
ถ้าวาดพื้นหลังเถอะ
อ่ะบูเกมให้หน่อย
ดูเกมได้
เกมวิ่งควายไง
เกวิ่งกระบือครับ เขาบอกเขาเขาพูดไม่เป็นเขาพูดเขาว่าควายได้ครับ
โอ้โหไอ้ก้องหลอกด่าเรา
<laughs> โง่เอง
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
โดนอะไร โดนอะไร
อ่าบลูทูธหาย
โดนอะไร เงี้ยว กูเกลียดอีโฟก กูเกลียดอีโฟก
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือขนม เดี๋ยวเราจะใส่ใบไม้ลงไป เอาแบบเอาสีเงาเงา เนาะนี่ไงโอ้โหอัศจรรย์
What?
นี่ <laughs> เงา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 
อ่ะบลูทูธเกมให้เล่นหน่อย
Yes ไทยกับไทยเย่แข่งกับไทย
เงาเงาเงา อีดอก เปลือกเล่นอ่ะแต่มันเล่นไม่เป็นนะกูเล่นไม่เป็น
แข่งกับ ใช่ใช่ไล่ล่าครูจองไล่ล่าก่อน อย่างนั้น ยืนยันอยู่แล้วไม่มีคำผิดสัญญา
สายสีฟ้าสายสีฟ้าสายสีฟ้า
เฮ้ยจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
เย่โอ้ทุกคนสวยมาโอ้โหอะไรอะเหมือน
เย่ เย่
เหมือนแบบ มันตัวอะไร เอ้ยตัวนี้อะไม่ให้ดีกว่า ไม่มีให้ เย่ให้คนละหนึ่งครั้งแล้ว
มีอายุนเจ้า เยือ เอ้ยมีบูโน่ด้วยเย่
มาดู ไอ้ตัวนี้นะสวย
เออเอาให้ดิ
ไอ้ตัววุ้นน่ะสวย
อ๋อขนมที่ติดกับปลายไม้ก็ ลูกอม
เออ
ใช่พวกเราคิดไม่ถูก อ้ายหมอสครับ
นี่ไงมาแข่งกัน
เฮ้ย
เฮ้ยให้เราหน่อยดิให้เราหน่อย
เพื่อนไม่ให้ใครเลยใช่ไหม
<laughs> ให้เราหน่อยให้เราหน่อย
โอ้โห
ไม่ให้กูว่าอีดอก เย่ให้หนึ่งคะแนน
เอออีกหนึ่งอีกหนึ่งอันอุ้ย
โอ้ย
เย้เพลงนี้
วันนี้พี่ก็ขอลาไปละบ๊ายบาย
เออ ลืมไปว่าแคท